ไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้สร้างจากโมเสกทำมือใหญ่ที่สุดในเอเชียมีความสวยงามและนับได้ว่าเป็นที่เผยแพร่หลักธรรมตามเจตนารมณ์ของหลวงพ่อคูณด้วยติดตามจากรายงานของคุณรัตยาเรืองขจร
จ้ามากนะครับสว่างสวายแดดจ้ามากนะครับแล้วจู่ๆนะครับมีแมลงปอนะฮะเป็นพันๆตัวนะฮะบินมาอยู่เหนือหัวหลวงพ่อคูณ นะครับเพื่อเหมือนเป็นร่มบังแดดให้กับหลวงพ่อคูณ ตลอดเวลาที่เราก่อสร้างที่นี่นะฮะไม่เคยมีเรื่องราวหรือมีอุบัติเหตุที่รุนแรงหรือพนักงานที่นี่นะครับล้มหายตายจากเลย
งามของสถาปัตยกรรมและหลักธรรมคำสอนที่ปรากฏในวันนี้ จะตราตรึงและเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย
พัฒนาต่อเติมอย่างรอบๆบึงนะครับนะฮะเราจะสร้างนะครับ ที่เป็นที่ร่มเงานะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับสายานุศิษย์นะครับ กลับมาหาหลวงพ่อนะครับ มาพบกับสิ่งมหัศจรรย์นะครับมรดกธรรมของท่าน ของหลวงพ่อและขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับแล้วท่านจะได้บุญกลับไปอย่างเต็มวิหารเทพนะครับหลักๆมาจากสายานุศิษย์นะครับที่มาร่วมบริจาคทำบุญที่วิหารเทพนะครับเป็นการสร้างอาชีพเป็นเจตนารมณ์ของหลวงพ่อนะต้องการให้ชาวบ้านได้มีอาชีพถาวรไม่ต้องทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิดไปไหนครับ
ศาสนิกชนที่เดินทางมาเที่ยวชมวิหารจะต้องมีการรับการ์ดพร้อมเติมเงินตามจำนวนที่ต้องการโดยมีการมัดจำการ์ดไว้100 บาทเพื่อนำการ์ดดังกล่าวนี้ไปสแกนตามสถานีบุญของแต่ละชั้นหากต้องการเช่าวัตถุมงคลหรือคำเสี่ยงทายและต้องการร่วมทำบุญกับทางวิหารซึ่งวิธีนี้จะสามารถทำการตรวจสอบรายได้ต่อวัน
กับลูกศิษย์ที่คอยดูแลความเรียบร้อยของวัดครับเขาบอกว่าแม้ท่านจะละสังขารไปแล้วแต่ว่าหลักคำสอนและก็คุณงามความดีของท่านที่เคยบอกกล่าวกับลูกศิษย์ก็จะยังคงอยู่ในใจครับซึ่งจากนี้ก็จะสานต่อเจตนารมณ์ความดีของท่านต่อไปเพื่อที่ให้ท่านได้จากไปอย่างสงบครับ
รวมถึงยอดนักท่องเที่ยวได้ง่ายขึ้น
คือ เรื่องตัวนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของหลวงพ่อที่ท่านตั้งใจไว้นานแล้วนะฮะแม้กระทั่งดวงตาของท่านท่านก็จะมาอุทิศให้กับ ที่นั่นนะฮะ เป็นเจตนารมณ์ของท่านนะครับแต่ด้วยใจของทุกๆคนที่นี่จากชาววัดบ้านไร่เนี่ยครับที่นี่ทุกคนนะครับแม้แต่ลูกศิษย์ที่จะมาที่นี่มากราบนะฮะต่างชาตินะครับจีนสิงคโปร์มาเลฮ่องกงเนี่ยมาหาหลวงพ่อทั้งหมด นะครับวันนี้ทุกคนมาเนี่ย ถึงจะไม่พบหลวงพ่อท่านก็ยังขึ้นไปกราบที่หน้าห้องท่านแล้วก็ขึ้นไปกราบที่รูปหล่อทองคำบนวิหารเทพครับผม
แต่ยังไงก็สำหรับประวัติของพระเทพวิทยาคมหรือว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับมีชื่อเดิมก็คือคูณฉัตรพลกังนะครับซึ่งเกิดเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2466 ที่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเป็นบุตรชายคนโตในจำนวนพี่น้อง3คนของนายบุญและนางทองขาวฉัตรพลกรังนะครับโดยท่านได้อุปสมบทเป็นภิกษุณพัทธสีมาวัดถนนหักใหญ่เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2487 มีพระครูวิจารณ์ติกิจ อดีตเจ้าคณะอำเภอด่านขุนทดครับเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาปริสุทธโธดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดบ้านไร่ โดยท่านเป็นพระนักปฏิบัตินะครับทางด้านคันแล้วก็ทางด้านวิปัสสนาธุระอย่างเคร่งครัดนะครับ
ผมได้รับมอบหมายให้มาอยู่เป็นหัวหน้าเจ้าที่รักษาความปลอดภัยในวิหารเทพและวัดบ้านไร่ทุกคนที่ย่างก้าวเข้ามาที่นี่นะครับพูดง่ายๆว่าจิตใจนะฮะ
นอกจากนี้ยังเป็น
พอไม่ว่าใครจะมีจิตใจแบบไหนก็ช่างหรือมีทุกข์ยังไงก็ช่างพอเข้ามาในบริเวณวัดนะครับ ที่ของหลวงพ่อเนี่ยครับทุกคนจิตใจจะเย็นและสงบ คำสั่งสอนของหลวงพ่อนะครับสามารถนะครับนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ผลดีจริงๆผมอยากจะเรียนทุกท่านให้ทราบเลยว่าถึงแม้สังขารท่านจะไม่อยู่กับเราแล้วนะครับแต่จิตของท่านและความดีของท่านมรดกธรรมของท่านก็ยังอยู่ที่นี่
พื้นที่ใกล้เคียง เพื่อสานต่อเจตนารมณ์ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่พระผู้เป็นร่มโพร่มไทรของชาวโคราชที่ต้องการมอบมรดกธรรมให้กับประชาชนได้ศึกษาและเรียนรู้
คือการเริ่มต้นก่อนที่จะสร้างวิหารตรงนี้นะครับวิหารแห่งนี้นะครับเกิดขึ้นเพราะว่านะครับเจตนารมณ์หลวงพ่อนะครับท่านต้องการที่จะมอบมรดกธรรมให้กับชาวไทยและชาวโลก นะครับโดยสำคัญที่สุดนะครับท่านต้องการอยากจะให้ชาวบ้านที่นี่นะครับมีอาชีพอย่างถาวรธรรมนะครับผม
ครับ
วิหารเทพของเราที่นี่นะที่สร้างที่สำเร็จนะครับเพราะฝีมือของชาวบ้านทั้ง7หมู่บ้านที่นี่นะครับมาช่วยกันสร้างที่นี่นะครับสร้างเสร็จปั๊บนะฮะ ช่างนะครับพนักงานทุกท่านนะครับก็มีอาชีพทำงานต่อที่นี่ 100 กว่าชีวิตครับ
วิหารพระเทพวิทยาคมมีการบริการบัตรสมาร์ทการ์ดแบบเติมเงินเพื่อใช้แทนเงินสดในการร่วมทำบุญตามสถานีบุญต่างๆโดยจะต้องเสียค่ามัดจำ100 บาท แต่เมื่อเสร็จสิ้นการเยี่ยมชมสามารถนำสมาร์ทการ์ดที่มียอดเงินคงเหลือแลกคืนพร้อมกับค่ามัดจำได้ ทางนี้ไม่ได้เป็นการบังคับว่าจะต้องมีบัตรสมาร์ทการ์ดทุกคนที่เข้าเยี่ยมชม